มวยไทยถือเป็นอีกหนึ่งศิลปะการต่อสู้ที่ครองใจคนทั่วโลกโดยเฉพาะใน ONE ที่เต็มไปด้วยเหล่านักสู้ชั้นแนวหน้าที่ตบเท้าเข้ามาประกาศศักดาทั้งในศึก ONE ลุมพินี และศึก ONE Fight Night โดยตลอดปี 2566 ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าแต่ละคู่มวยอัดแน่นไปด้วยความสนุกสุดเร้าใจในทุกอีเวนต์ แต่เกมการแข่งขันที่สร้างความดุเดือดระทึกใจทุกวินาทีจนทาง ONE ต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งของไฟต์แห่งปี 2566 กติกามวยไทยก็คือศึกสายเลือดในฝันที่แฟนมวยชาวไทยรอคอยระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125 ถึง 135 ปอนด์พบกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกัน ในศึกประวัติศาสตร์แห่ง ONE ลุมพินี 34 ณ สนามมวยลุมพินีรามอินทรา เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 เดิมทีไฟต์นี้จะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยครั้งที่ 6 ของรถถัง แต่ทว่าฝ่ายซุปเปอร์เล็กเกิดตกตาชั่งทำให้หมดสิทธิ์ชิงเข็มขัด ก่อนที่จะตกลงกันสู้นอกรอบในกติกามวยไทย catchweight super fly 140 ปอนด์แทน โดยเปิดฉากยกแรกรถถังเดินเข้าหาตามสไตล์ก่อนได้จังหวะงัดศอกเข้าเต็มหน้าผากซุปเปอร์เล็ก เรียกแผลแตกได้อย่างรวดเร็ว ความเร้าใจยิ่งทวีคูณขึ้นเมื่อเข้าสู่ยกที่ 2 ที่ทั้งคู่ปักหลักแลกอาวุธกันกลางเวทีก่อนที่ซุปเปอร์เล็กจะได้โอกาสสับศอกคืน ส่งรถถังล้มลงไปกองคามุมเรียกนับ 8 ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามยกสุดท้ายทั้งคู่ยังคงเดินหน้าสัดหมัดเท้าเข่าศอกใส่กันแบบไม่ยั้งครบ 3 ยก จบเกมลงไปด้วยเสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วทั้งสนาม สมกับเป็นไฟท์ที่ยิ่งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์มวยไทยในรอบ 50 ปี และเป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กที่รับชัยชนะไปด้วยผลคะแนนเอกฉันท์ นอกจากนี้ยังมีอีก 4 คู่เดือดที่ติดอันดับ top five แห่งปี 2566 กติกามวยไทยได้แก่ อันดับ 2 โจณัฐวุฒิดวลลุกลิซี่ศึก ONE Fight Night 17 วันที่ 9 ธันวาคม 2566 อันดับ 3 อลิเซียเฮเลนลอริเกส ดวลเจเน็ตทอส ชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105-115 ปอนด์ศึก ONE Fight Night 8 วันที่ 25 มีนาคม 2566 อันดับ 4 เสกสรรอขวัญเมืองดวลไทสันแฮริสันศึก ONE ลุมพินี 1 วันที่ 20 มกราคม 2566 อันดับ 5 เสมาเพชรแฟร์เทค ดวลฟิลิปเปโลโบศึก ONE Fight Night 9 วันที่ 22 เมษายน 2566